สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวๆจ๋า พี่ก็บอกว่าช่วงนี้พี่ยุ่งแล้วก็พี่ก็จะไม่มีเวลามาอัดคลิปแล้วก็มาคุยกับสาวๆ แต่ว่าพี่มาทุกวันเลยว่ะ ฉันยังไงวะเนี่ย ก็คือแล้วแต่จังหวะ ถ้าเกิดว่าพี่มาเช้าแล้วยังไม่มีใครเข้ามาอย่างเงี้ย พี่ยังไม่มากันเงี้ย พี่ก็สามารถที่จะอัดคลิป เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งดีให้กับสาวๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขามาปั๊บเนี่ย พี่ก็คงจะแบบกลายเป็นแบบว่าไม่มีเวลา แล้วก็ถ้าเกิดงานมันเข้า คืองานมันไม่แน่นอนไง มันเข้ามาปุ๊บ ก็คือเราก็ไม่ว่างขึ้นมาทันทีอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนวันนี้สาวๆหลายคนก็บอกว่า พี่มันไม่หวีผ้าหวีผมหรออะไรเงี้ย แล้วพี่ทำผมทรงอะไรของพี่ก็บอกว่า วันนี้ไม่ได้สระผม แล้วก็ผมก็เหนียวอีกแล้ว แล้วก็ไปร้านทำผมก็ไม่เจอช่างประจำ ก็เลยไม่สระนะคะ เพราะนั้นก็เลยมาก้าวผมเป็นยีเพิงอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเวลาเราก้าวแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายไปซะทั้งหมดถูกปะ เรายังมีวิธีแก้ไขนะคะ พี่ก็จะมีที่คาดผมของพี่ ซึ่ง มองดูแล้วมันก็จะดูเหมือนว่าเราดูแพง ดูไฮโซ ดู expensive อะนะ ในราคา 10 บาท เราสามารถที่จะอัปเกรดตัวเราเองขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดไปนะคะ ไม่ต้องใส่ใจพิกัดมาก เอาแค่ว่าให้มัน อยู่ในจุดที่สามารถที่จะสะท้อนให้เราดูแพงขึ้นมาได้ เห็นไหมคะ ก่อนคาดกับหลังคาด พอคาดไปนี่พี่รู้สึกว่า พี่ดูมีราคาขึ้นมาทันทีนะคะ ดูมีราคาขึ้นมาทันที ดูเหมือนกับว่าพี่แบบ บอบบางมาก แล้วก็วันงานการไม่ค่อยมีอะไรอยากทำ คุณนุคุณหนูประมาณนี้ เราได้ลุคนี้ขึ้นมานะคะ ก็ถึงแม้ผมเราก็ยังยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็จะได้มีอะไรที่มันทำให้เราดูมีอะไรมากขึ้น ดู มีสีสันมากขึ้นนะคะ ผ่านไปกับที่คาดผมเมื่อ2นาทีแล้ว สำหรับวันนี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามที่จั่วหัวไว้ใน YouTube อะนะ ก็คือ sk2 ชนกับ ฮาดะ นะคะ ที่พี่เอา sk2 ขึ้นหน้าเนี่ยเนื่องจากว่า หล่อนเป็นผู้นำในการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ผิวหน้าใส ทำให้ผิวหน้าดูมีสุขภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเอาคุณนายเขาขึ้นข้างหน้า เพราะว่าเขาว่าหล่อนเนี่ยออกแนวคุณนายหล่อนแพง หล่อนแพง หล่อนก็ไม่เชิงหยิ่งหรอก หล่อนก็ดู friendly ดูอะไรดี แต่ว่าดูเข้าถึงยาก เคยรู้สึกไหม เราเจอคนคนหนึ่งแล้วมีความรู้สึกแบบ เอ้ย เขาทุกอย่างเขาดีไปหมด perfect เขาดูแบบมีมนุษยสัมพันธ์ดี มีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันรู้สึกเข้าถึงยาก มันรู้สึกแบบเราแบบดูต้อยต่ำ เหมือนถูกกดอะไรอยู่บางอย่างนะคะ สำหรับคนที่จะใช้แบรนด์ sk2 เหมือนพี่เมื่อก่อนพี่ก็รู้สึก ฉันไม่กล้า ฉันเข้าไปที่เคาน์เตอร์เขา ฉันไม่รู้จะทำตัวยังไง ฉันไม่รู้จะเอ่ยเอื้อนวาจาวจีอะไรกับเขาอะไร ฉันก็ไม่ได้พูดแล้วพิกุลทองร่วงหล่นลงมาจากปาก แต่ว่าฉันพูดอะไรไม่ออก ฉันเหมือนโดนคนโดนต่อนทอง แล้วฉันก็เดินจากไปแบบด้วยความที่แบบ ฉันอยากได้ แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไง ความรู้สึกอันนี้มันเกิดกับสาวๆ แล้วการที่เราได้อ่านด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ เอ๊ะ ถ้ากูแพ้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้ากู แล้วถ้ากูใช้แล้วมันไม่ได้ตามอย่างที่เขาบอกจะเป็นยังไงวะ เพราะว่าราคามันแบบราคามันมหาโหดพอสมควรนะ ขนาดว่าเซตที่เขาให้เป็นเซตของขวัญ ก็คือเป็นจะมีน้ำป้าเจี๊ยบมี clear lotion แล้วก็จะมีมาร์กหน้าเนี่ย สำหรับสาวออฟฟิศทั่วไปที่เงินเดือน10,000กว่าบาทเนี่ยคิดหนักเหมือนกันนะแกแบบ เฮ้ยฉันสามารถเอา 2,800 เนี่ยไปซื้อสกินแคร์ประมาณ100กว่าชีวิต อยู่ในตู้เย็นได้นะคะ ซึ่งมันก็มีคุณสมบัติที่ดีใกล้เคียงกันนะคะ แล้วฉันน่ะจะกล้าซื้อไหม SK2 เนี่ยซื้อมาแล้วฉัน จะได้จริงไหมอันนี้เป็นคำถามสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้แล้วอยากลองอยากหน้าใสอยากเป็นเหมือนอย่างที่เขาบอกกันน่ะแบบว่าเฮ้ย มันใส อย่างบางทีเราดูบล็อกเกอร์บางท่านแล้วเราเห็นแบบเฮ้ยมันจริงเหรอแล้วเราไปเจอตัวจริงเขาอย่างเงี้ยอาจจะด้วยความบังเอิญหรือไปเดินตามห้างแล้วเราเห็นเขาแล้วเราแอบเห็นเขาเฮ้ยนี่มันบล็อกเกอร์คนนี้คนนั้นคนนี้นี่หว่าจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้ประมาณนี้แล้ว เฮ้ยหน้าเขาใสนะหน้าเขาใสหน้าเขาใสแสดงว่าเขาใช้แล้วมันได้ผล ใช้แล้วมันได้ผลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเราเกิดความรู้สึก alert ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราอยากใช้ SK2 เราใช้ SK2 ทีนี้โบนัสออกฉันรวย ฉันรวยไม่มีเหตุผลฉันไม่รู้สึกเสียดายตังค์ 2,800 ขึ้นมาทันทีแล้วความที่เราแบบตกตะกอนในการอยากของเราอยู่มาพอสมควรแล้วเราก็พุ่งไปที่เคาน์เตอร์เมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะพี่จำได้พี่เริ่มใช้ SK2 เมื่อปีที่แล้วนะคะครั้งแรกของพี่นะคะคนเราต้องมีครั้งแรกอะไรคะแต่ว่าอย่าตีเป็นเรื่องอื่นนะคะไม่ใช่อย่างนั้น เราไปถึงเราก็ มุ่งเข้าไปคือรวยแล้วมีตังค์แล้วความรู้สึกกล้ามันเกิดขึ้นเราก็มุ่งเข้าไปเดินเข้าไปตรงเข้าไปแล้วแบบ ไอชุดเนี้ยค่ะ เท่าไหร่อะคะเขาก็จะบอกราคาเสร็จปั๊บเขาก็จะอธิบายทุกสิ่งอย่างนะคะอธิบายทุกสิ่งอย่างเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมอย่างดีเราอ่านกระทู้ในพันทิปไว้เยอะว่าเวลาเราจะพบ BA ท่านใดเราจะต้องส่งเสื้อผ้าของเราไปให้เต็มพิกัดก็คือว่ามีอะไรจัดเข้าไปให้หนักๆนะคะอะไรที่ดูรวยดูแพงเนี่ยอย่างที่ว่าเหมือนดิฉันก็พาไปด้วยนะคะดูรวยดูแพงฉันจัดไปเลยนะคะก็จะทำให้เขาต้อนรับเราดีขึ้นเราไม่ได้บอกว่า BA ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะคะแต่หมายถึงว่ามันก็เป็นการทำให้ BA รู้สึกแบบ เขาโอเคนะเราคุยเขาได้อะไรเงี้ยเราเหมือนเราพยายามสร้างลักษณะที่ดีไปหาเขาแล้วอะเขาก็จะมีลักษณะที่ดีกลับมาหาเราเขาก็จะอธิบายโน่นนี่นั่นนี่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  อะไรแบบนี้ตอนแรกเขาเรียกดิฉันน้องดิฉันก็แบบเฮ้ยจริงวะคือช่วงนั้นใช้คาเนโบอยู่นะคะใช้คาเนโบอยู่แล้วก็มันก็ดีผิวพรรณมันก็จะดีกว่าแต่ก่อนขึ้นมาเยอะเลยแต่ช่วงนี้ก็คือ ผิวมันเริ่มแห้งลงเพราะว่าด้วยอายุด้วยนะคะผ่านไป1ปีเนี่ย1ปีผ่านไปเนี่ย เซลล์ต่างๆในร่างกายเราก็ตายไปเยอะแล้วแหละเพราะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มแห้งลงแล้วเนื่องจากเรามาใช้ sk2 ด้วยผิวเราก็จะแห้งลง นะคะ นี้เขาก็เรียกเราน้องเราก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่มั้งเพราะว่าเขาดูเด็กกว่าเราเรามองหน้าเรารู้เลยว่าอายุหน้าเขาต้องดูเด็กกว่าเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราลวงเราแต่งหน้าลวงไปเนี่ยมันอาจจะดูแบบเหมือนกับมองผ่านๆแล้วดูเหมือนอายุน้อยลงมาพอเขาเห็นบัตรประชาชนเขาก็มีอึ้งเล็กน้อยเขาก็บอกอ้าว หน้าคุณยังดูโอเคอยู่เลยนะคะยังไม่น่าจะแบบมีอายุเท่านี้นะคะถ้าพูดผิวหน้า ถ้าผิวหน้าแต่งหน้าน้อยขนาดนี้แล้วผิวหน้าได้ขนาดนี้นี่ถือว่ายังดีอยู่มากเลยบางคนเนี่ยสวยคือแต่งมาแล้วสวยคือเป๊ะทุกอย่างแต่ว่าเขาลงคือเหมือนว่าเขาพอกเหมือนว่าเขาแต่งหน้าเยอะเขาลงทุกสิ่งอย่างเยอะมันนั้นผิวที่แท้จริงที่จะเผยออกมาเนี่ย มันแทบจะไม่เห็นเลยมันเห็นแต่แป้งอย่างเดียวมันเห็นแต่แป้งมันเห็นแต่เบลสแต่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตกใจพี่ว่า พี่แต่งหน้าน้อยมากคือเหมือนกับทาแป้งกระป๋องซะด้วยซ้ำไปแต่ทำไมผิวหน้ามันใสออกมาเขาก็ถามพี่แต่พี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรพี่ใช้แค่คาเนโบเองแล้วพี่ก็เป็นคนไม่มีวินัยการกินน้ำด้วยพี่ก็แบบพี่ไม่ดูแลตัวเองอะไรเลยพี่ขี้เกียจประมาณนี้นะคะ เสร็จเขาก็พยายามให้พี่ซื้อออร่าไอ้ครีมระฆังทองอะไรพวกนี้นะคะพี่ก็ไม่ซื้อมาเลยพี่ก็ไม่ซื้อเพราะว่าพี่ไม่มีตังค์นะคะไม่ได้ว่าเราไม่อยากได้เราไม่มีตังค์นะคะเราแม้เราอยากจะลองอย่างเต็มที่เต็มๆว่าแต่เราไม่มีเงิน นะจุดนี้เราก็ได้ sk2 ตัวนี้มานะคะเราก็ได้มาเมื่อปีที่แล้ว พี่ก็มาใช้จากที่พี่หน้าแบบว่า มีความยืดหยุ่นดีเพราะใช้คาเนโบกระปุกแดงใช่ปะขอพี่มาได้ตัวนี้ปั๊บ พี่รู้สึกว่าผิวพี่ เหมือนกลับมาเริ่มแห้งนะคะเหมือนกลับมาเริ่มแห้ง แห้งแบบ ตึงๆแบบบอกไม่ถูกแห้งแบบไม่มีคำจำกัดความแต่เรารู้เลยว่าผิวเราเริ่มเสียสมดุลแล้วเราก็เอ๊ะมันเสียสมดุลเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนในการผลัดเซลล์ผิว แล้ว clear lotion ของมันเนี่ยก็แห้งแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากก็คือเราล้างหน้าเสร็จปั๊บเราลง clear lotion ของมัน ที่มันจะเช็ดหน้าคือโทนเนอร์โทษค่ะคือโทนเนอร์นั่นแหละแล้วเราก็เช็ดไปพอเราเช็ดไปปรากฏว่า มันแห้งมันแห้งปั๊บเราก็ใช้คาเนโบสูตร3ก็เป็นโทนเนอร์เหมือนกันแต่ตัวนั้นมันจะช่วยบำรุง มันก็เหมือนกับ อะไรที่มันไปซ้ายกับขวามันก็เลยชนกันทำให้เกิดความพอดีพอมันพอดีเสร็จปั๊บเราลงตัวนี้ตามเลยทันทีเลยนะคะเป็นตัวแรกที่เราจะลงก่อนครีมบำรุงสกินแคร์ทุกตัวเลยพี่ลงตัวนี้ก่อนเลยนะคะลงเสร็จปั๊บก็ความแห้งกลับมาอีกแล้ว ฉันก็จะจัดพวกครีมบำรุงต่างๆที่ฉันมีอยู่จัดหนักเข้าไปนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ไม่รู้สึก first impression กับมันเลย คือความรู้สึกครั้งแรกที่แบบความประทับใจแล้ว เฉย มันเฉย มันนิ่ง หน้ามันนิ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่า มันใสเปล่าวะ เราพยายาม imagine อโนภาพของเราว่ามันใส แต่แบบ เอาเข้าจริงๆ มันไม่ได้ใสแบบจนเห็นได้ชัดเหมือนอย่างที่เราคิดเอาไว้ เหมือนเราที่เราอ่านคำโปรย เหมือนที่เราอ่านอะไรต่างๆที่เขาวิวมานะคะ ฉันใช้ไประยะหนึ่ง ฉันใช้ไประยะหนึ่งจนมันหมด มันหมดเนี่ยความงกก็เกิดขึ้น บวกกับความจนของเราตามมาแล้วแบบเฮ้ยมันหมดแล้ว เราจนแล้ว เราไม่ซื้อ เราก็ทิ้งช่วงไป แล้วก็ไปทาครีมอะไร แต่หน้ามันก็ไม่ได้กลับมาแบบว่าเด้งๆ เหมือนตอนใช้คาเนโบเดี่ยวๆ มันไม่กลับมาอย่างนั้น แต่ว่าไม่เข้าใจว่าความใสมันลดลง เราก็เกิดความรู้สึก เอ้า มันยังไงวะ แต่เราไม่รู้สึกเอง เราไม่รู้สึกเองนะคะ ความรู้สึกนี้ มันมีน้องคนหนึ่งมาทักพี่บอกว่า พี่ทำไมเดี๋ยวนี้หน้าพี่ไม่ใสเหมือนเมื่อก่อน ฉันก็อึ้งไปพักนึง เอ้าทำไมล่ะ เมื่อก่อนหน้าพี่ใสมากเลยอะ ใสมาก แบบหน้าดีมาก เราก็แบบ เมื่อก่อนช่วงไหนวะ แล้วเขาก็พูดถึงช่วงตอนที่เราใช้ sk2 พอดี เราก็บอกว่า นั่นเหรอใสมาก เราก็กลับไปย้อนคิด เอ๊ะ เราใช้อะไรวะ ยังไงวะ แบบไหนวะ เราก็มโนภาพได้ว่า เฮ้ย ฉันใช้ sk2 นี่หว่า แล้วน้องเขาบอกว่าฉันหน้าใส ฉันก็เลยแบบ อ้าว ตกลง sk2 ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันก็เลยได้ความคิดอย่างนั้นว่า เวลาที่ฉันหยุดมันเนี่ย ฉันเห็นผลต่าง โดยที่ฉันไม่เห็นเอง เพราะเราดูหน้าเราเองทุกวัน เราจะไม่รู้เลยว่าหน้าเราเกิดอะไรขึ้น ใช่ป่ะ แต่คนที่เขาเห็นเราทุกๆวันเนี่ย เขาจะจับสังเกตหน้าเราได้นะคะ เขาจะเห็นเลยว่าวันนี้ใส วันนี้ดำ วันนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาทักพี่ เขาบอก เออ พี่หน้าไม่ใสเหมือนเมื่อก่อนนะ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยเข้าใจว่า อ้าว กลายเป็นว่าฉันเนี่ยใช้ sk2 แล้วมันดีนะคะ ถึงแม้มันจะทำให้ผิวฉันแห้งไป ว่าฉันเป็นคนผิวแห้งเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ย แต่มันทำให้ฉันใส แล้วผิวฉันก็ดูแบบ คือมันไม่ได้ใสแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เดินมาเป็นกระดาษ A4 มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันใสเหมือนคนที่แบบ เธอเคยเห็นคนที่มีผิวที่แบบสุขภาพดีโดยตัวเอง เหมือนแบบหน้าเขาไม่ต้องพอกอะไรเลยมะ มันอารมณ์นั้น มันอารมณ์นั้นเลยเธอนะ มันใสเพราะว่าผิว สีผิวของเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะมีสีผิวไหนก็ตามเนี่ย แต่มันใสด้วยความรู้สึกว่าผิวนั้นมันใส มันมีออร่า มันแบบเดินแล้วมันสวย มันสวยโดยที่หาคำแบบหาคำจำกัดความในคำพูดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย sk2 ตัวเนี้ย ถามว่าชีวิตนี้พี่จะทิ้งมันไหม พี่ขอตอบมันว่ามันเหมือนผัวพี่เลยค่ะนะคะ คือโอกาสทิ้งมันเนี่ยยากมากนะคะ ทิ้งกันยากมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่คู่กันไป อยู่คู่กันไป ถึงแม้ว่าหล่อนจะไม่ได้แบบ มี skill ที่ทำให้ฉันแบบใสตามที่ฉันจินตนาการ ฉันเป็นคนชอบจินตนาการแบบจินตนาการไว้เนี่ย แต่ฉันก็จะใช้มันออกไป เพราะว่า มันช่วยให้ฉันเนี่ยแบบดูดีนะคะ ยามใดที่เราหยุดใช้มันปั๊บเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าหน้าเราหมองๆ ยิ่งตอนนี้เรายิ่งมีอายุเนี่ยผ่านไป1ปีเนี่ย ยิ่งเราเคยใช้มันอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราไปหยุดมันเนี่ยยิ่งรู้สึกว่ามันหมองๆมันดูจนๆมันดูแบบนับเหรียญไปซื้อของไปซื้อมาม่า3ห่ออะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์อย่างนั้นเลยนะแก หน้ามันแบบนั้นเลย มันไม่มีสง่าราศี เดินไปที่ไหนก็ไม่มีใครต้องการ มันอารมณ์ได้อารมณ์นั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย SK2 เนี่ย ถ้าคุณไม่แพ้ นะคะ มันคุ้มค่าการลงทุนมาก จริงๆ ถ้าคุณไม่แพ้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียของมันอย่างมากๆเลยคือเรื่องกลิ่นสัมผัสนะคะ กลิ่น ดิฉันก็ฉันปากไม่ค่อยดี ฉันก็ว่ามันบ่อยนะคะ ว่าศพเน่ามั่งอะไรมั่งน้ำ พวกเนี้ย แต่ว่าดิฉันก็ต้องทนเอามันมาใช้ ช่วงที่ฉันใช้แรกๆเนี่ย ฉันเดินไปมองไอ้แผ่นประกาศไวนิลที่ติดตามเคาน์เตอร์ ที่มีคุณเจี๊ยบโสภิตาอะไรพวกเนี้ยนะ ฉันโกรธมันมาก ฉันบอกตายผู้หญิงอะไรหน้าตาสวยใช้ของเหม็นๆ ประมาณนี้เลย สวยแต่เหม็นอะไรแบบเนี้ย ฉันเครียดแค้นมากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ซื้อมาแล้วไง ซื้อมาแล้วแพงก็ต้องทนใช้ไปให้หมดอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้นี่คือแบบว่า กูคงต้องเหม็นเหม็นไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้ากูเหม็นแล้วสวยกูก็ยอมประมาณอย่างนี้ ก็คือต้องใช้มันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกแล้วข้อดีกับข้อเสียเนี่ยมันเป็นยังไง ตัวนี้เคลียร์เลยนะคะ พี่วิวตัวนี้ ตอนแรกที่พี่เปิดหัวเรื่องมาคือพี่ต้องการจะวิวชนกับฮาดะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะรู้ว่าฮาดะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโปรไฟล์ยังไงเนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่า SK2 เนี่ยมีโปรไฟล์ยังไงนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะได้รับข้อมูลมาจากคนในที่ต่างๆนะคะ ในเรื่องของว่ามันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะคะ คำพูดเขาอาจจะดูสวยหรูดูอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ก็อ่านมา พี่ก็จะทำให้พี่ได้มีข้อมูลในการตัดสินใจ แต่ในสไตล์ของพี่นะคะ พี่จะพูดจริงๆ พูดจริงๆ พูดจากความรู้สึก เพราะพี่ใช้เองจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มาใช้ต่อจากพี่เนี่ย วันหลังจะต้องกลับมาพูดกับพี่ว่า เออ แม่งจริงอย่างที่พี่พูด ไม่จริงเลย เพราะว่าแบบ คนที่เราใช้จริง แล้วเราได้ลองพิสูจน์มัน เราได้เล่นกับมันอะอย่างเต็มที่เนี่ย เราจะสามารถบอกมันได้เลยว่า โปรไฟล์มันเนี่ยคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต่อไปพี่จะวิวตัวอื่นเนี่ยตามไปคลิป2กันแล้วกันนะคะ